สวัสดีค่ะ แม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำลาบเนื้อนะคะ เป็นลาบขมนะคะ มาดูกันค่ะว่าวิธีทำของแม่บ้านจะทำเหมือนหรือแตกต่างจากเพื่อนๆยังไงบ้างนะคะ ตามชมเลยค่ะ
วิธีทำลาบของแม่บ้านก็คือแม่บ้านก็จะทำตามที่แม่บ้านคิดนะคะว่าน่าจะอร่อย เพราะว่า ลาบมันก็ ส่วนประกอบส่วนผสมอะไรก็เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ วันนี้ลูกชายจะกินด้วยค่ะ แม่บ้านก็ ไม่ตำพริกนะคะ ก็คือทอดแล้วก็บี้ๆเอากลัวเขาจะเผ็ดค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้ว อันนี้คือเนื้อที่แม่บ้านลวกไว้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องให้เขาร้อนมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ต้นหอมใส่อะไรลงไปแล้วเขาจะต้นหอมจะสุกนะคะ มันจะไม่น่าทานก็ให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โอเค แม่บ้านก็จะเทลงไปนะคะ ทีนี้แม่บ้านก็จะเริ่มปรุงนะคะ อันนี้คือน้ำปลานะคะ ใส่แต่น้อยเนาะ ใส่เยอะกลัวเค็มอุ้ยกระเด็นกระดอน ใส่อีกนิดนึง พอ เดี๋ยวเอาไว้ชิม มือไม่แม่นขนาดนั้นค่ะ ทำไปชิมไป อันนี้ก็คือเดี๋ยวแม่บ้านให้ดู เห็นไหมคะ อันนี้คือดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะทำลาบขมๆนะคะ อันนี้คือดีต้มสุกแล้ว หอบหิ้วมาจากเมืองไทยค่ะ แม่บ้านมีอย่างเงี้ยสามขวดค่ะ แต่ว่ากลับมาจากเมืองไทยหลังสงกรานต์ประมาณพฤษภา เพิ่งกินไปสองหยดเองค่ะ คิดดูว่าสามขวดแม่บ้านจะใช้เวลากี่ปีถึงจะหมด ถ้าเขาต้มสุกอย่างนี้แล้วเก็บได้นานนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แม่บ้านก็จะใส่หอมนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นหอมแดง แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะอันนี้แม่บ้านจะมีผักชีด้วย แล้วก็สะระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งหั่นฝอยนะคะ หั่นให้ฝอยนิดนึง เพราะว่าผักชีฝรั่งเขาจะมีหนามใช่ไหมคะ กลัวเขาทิ่มเหงือกเราได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบ ใบมะกรูดที่เขาขึ้นใหม่อ่อนๆนะคะ เอามาหั่นจะได้หอมๆค่ะ แม่บ้านก็จะใส่ลงไปนะคะ
จะยังไม่ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าลูกชายไม่ค่อยกิน ไม่ใช่ไม่ค่อยกิน เขาไม่ค่อยกินผัก ไม่กินเลยละค่ะ พอก่อน อันนี้เอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาวลูกนี้มีเม็ด ก็จะบีบ อุ้ย บีบใส่กระชอนไว้แล้วกัน ถ้าอยู่บ้านเราก็คงไม่มานั่งทำกันเองหรอกค่ะ จะมีคนทำให้กินเนาะ เพราะว่าผู้หญิงจะเป็นอะไรที่ ผู้หญิงอย่างแม่บ้านนะคะ จะไม่ค่อยทำกับข้าวแบบนี้ค่ะ แต่พอมาอยู่ต่างประเทศถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้กินนะคะ ก็คือ เคยเห็นแบบไหนตอนเด็กๆครูพักรักจำเราก็เอามา adapt apply เอาตามรสชาติที่เราชอบนะคะ อุ้ยน้ำลายไหล มะนาวเปรี้ยว เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะคนไปสักหน่อยนะคะ แม่บ้าน ไม่กินผงชูรสนะคะ ก็คือ ก็ไม่รู้ค่ะ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยใส่ให้กินก็ไม่ค่อยคุ้น แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วก็จะแอบเหยาะ ผงปรุงรสนะคะ นิดนึง ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ไม่ได้ว่ากันตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาอันนี้เข้าไปอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ ใส่เค็มได้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมมากเลยค่ะ วิธีทำ วิธีทำโอ้ยลิ้นรัว วิธีทำข้าวคั่วหอมๆแม่บ้านก็ลงไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆไปตามดูกันได้นะคะ ใส่เยอะก็ไม่อร่อยนะคะ ข้าวคั่วถ้าใส่เยอะเขาจะเหนียวไปค่ะ เพราะว่าก็แป้งนะคะ เขาเป็นแป้ง อ้าวชิมดูอีกที่ ใส่เปรี้ยวอีกนิดนึงเนาะ อุ้ย
พอแล้ว อร่อยแล้ว เดี๋ยวจะตักไว้ให้ลูกชาย แล้วแม่บ้านก็จะมาละเลงของตัวเอง ลูกชายไม่กินขมนะคะ ยังไม่ใส่ อันนี้แบ่งไว้ให้ลูกชายก่อน พ่อบ้านไม่กินนะคะ พ่อบ้านมีอาหารของพ่อบ้านแล้วเรียบร้อย พอแล้วแหละ เขาไม่กินเยอะ เอาออกเดี๋ยวไม่กิน อันนี้แม่บ้านก็จะมากินเอง อะไรที่มีอยู่ในนี้แม่บ้านใส่ลงไปให้หมดค่ะ เอายังไม่หมด น่าเกลียด ใส่นี้ลงไปดีกว่า <coughs> สารเขียวค่ะชอบ ตอนเด็กๆวัยรุ่นนะผักอะไรที่กลิ่นฉุนๆนะจะไม่ค่อยกินนะคะ ไม่ใช่ไม่ค่อยกินไม่กินเลยค่ะ แต่พอ เริ่มมีอายุ อะไรที่ไม่ขมไม่ฝาดไม่เฝื่อนไม่อร่อยค่ะ กินได้ทุกอย่าง ใส่ อันนี้เปิดยังไงเนี่ย กลัวนะคะ กลัวขมไป เอาสัก พอแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ต้มใส่น้ำปลา อันนั้นก็เป็นเพียวๆ เป็นดี เพียวๆเลยค่ะ ดีวัวนะคะ เราจะมาชิมกันดูก่อน อืม อร่อย ใส่อีก ใส่ได้อีกนิดนึง เอาขมๆ พอแล้ว ขมไป จะไม่อร่อย สะระแหน่ที่เหลือใส่เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะ ไปตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาลาบของแม่บ้าน เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ?